ขั้นแรกนะคะ คุณครูก็เข้า mi/test นะคะ เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นรูปท้องฟ้าค่ะ ก็จะมี ลิงก์นะคะของเขตพื้นที่ของโรงเรียนของนักเรียนแล้วก็ของครูนะคะ ขั้นแรกค่ะที่เป็นแอดมินนะคะ คุณครูต้องเข้าไปในส่วนของที่เป็นของโรงเรียนนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปดูแท็บเครื่องมือต่างๆนะคะ ทางนี้โรงเรียนต้องเตรียมข้อมูลของ DMC ให้เรียบร้อยนะคะค่ะ ระบบที่เข้าตอนแรกก็จะเป็นระบบ ของโรงเรียนนะคะ ที่ชื่อว่า smis นะคะ หลังจากเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นระบบ Mi Test ของเรียนบ้านโคกสว่างนะคะ ขั้นแรกค่ะ โรงเรียนนะคะต้องไปที่ อันนี้นะคะ อันนี้โรงเรียนเขานำเข้าอยู่แล้ว เดี๋ยวจะ เอาออกแล้วก็เดี๋ยวจะนำเข้าใหม่ให้ดูนะคะ DMC ตั้งไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะอาจจะต้องคุยกัน นะคะเราก็โหลดข้อมูลของ DMC นะคะเข้ามา เตรียมไว้นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์นะคะ ไปที่ข้อมูล DMC ล่าสุด นำเข้านะคะ ต้องกดนำเข้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็รอดาวน์โหลดค่ะ นักเรียนทั้งหมดนะคะ ก็จะมาอยู่ในระบบมี โอเคค่ะ จากนั้นคุณครูก็ไปดูที่ข้อมูลคุณครูประจำชั้นนะคะ คืออันเนี้ยมันจะดาวน์โหลดมาจากระบบ smis ใช่ไหมคะ ที่เป็นชื่อของโรงเรียนนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคุณครู ที่ยังไม่มีชื่อคุณครูก็เพิ่มอะค่ะ เลข ประชาชนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ยืมเลข จากนั้นเราก็เข้าไปค่ะ ก็ไปดูนะคะว่า มีชื่อคุณครูหรือยังค่ะ จากนั้นก็ไปจัดคุณครูเข้าห้องนะคะ ไปจัดที่คุณครูเข้าห้องค่ะ ว่าคุณครูประจำชั้น อยู่ที่ห้องไหนนะคะ ก็ไปจัดได้เลย ถ้ายังไม่มีเราก็กลับไปเมื่อสักครู่ก็คือไปเพิ่มข้อมูลคุณครูประจำชั้น แล้วก็ใส่ห้องให้เรียบร้อยนะคะ รหัสผ่านก็ตั้งนะคะเริ่มต้นก็เป็น 1234 หรือรหัสที่จะจำได้นะคะ แต่ว่าคุณครูที่ดูแลรหัสนะคะ จะสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้ของคุณครูที่รับผิดชอบนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าตั้งยากมากนะคะ ให้ตั้งแล้วก็ให้คุณครูท่านจำได้ค่ะ โอเคค่ะ เข้าไปใน ระบบ มีเทสแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลผู้ดูแลระบบนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนรหัส ผ่านได้ เกิดในกรณีที่รหัสมีปัญหาแล้วเขตรีเซ็ตให้แล้วนะคะ ก็มาแก้ไขรหัสตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ไปที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาโรงเรียนแล้วนะคะ มีนักเรียนจำนวน 150 คน อันนี้ก็ได้มีการทดลองระบบกรอกไปบ้างแล้วนะคะ ก็มาดูข้อมูลของนักเรียนค่ะ ว่า มีมอะไรบ้าง ตอนนี้เราจะเข้ามาม.1 นะคะ จะมายกตัวอย่างนักเรียนม.1 อันนี้คือเข้ามาเอารหัสของ นักเรียนนะคะ รหัสในส่วนที่เป็นของนักเรียน นักเรียนจะใช้เลขประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ใช้รหัส password เหมือนกันก็คือ 1234 คุณครูไม่ต้องให้นักเรียนเข้าไปเปลี่ยนอะไรนะคะ ให้ใช้รหัสนี้ไปเลยนะคะ วันนี้จะมายกตัวอย่างน้องม.1 สัก1คนนะคะ ตามที่คุณครูบีอนุญาตให้ใช้มานะคะ ก็ก๊อปเลขประจำตัวประชาชนกับ รหัสนักเรียน รหัสประจำตัวนักเรียนเราไม่ได้ใช้นะคะ คุณครูจะต้องทำนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นนักเรียนก็กดที่ลิงก์นักเรียนนะคะ เอามาแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนักเรียนจริงๆ เขาไม่ต้องเอามานะคะ ก็คือดูจากบัตรประจำตัวประชาชนเขาได้เลยค่ะ ก็ใส่เลข 13 หลัก แล้วก็รหัสผ่าน 1234 นักเรียนทุกคนนะคะ เข้าไปค่ะ ก็จะมีแบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษนะคะ ทั้งหมด 8 ด้านด้วยกันนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราก็จะได้วัดแววนักเรียนที่มีความสามารถในภาพรวมก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นรายด้าน อันนี้เป็น ค่ะ เข้ามานักเรียนนะคะ ก็จะต้องทำแบบสำรวจความสามารถพิเศษขั้นต้นก่อน อันนี้ก็จะขออนุญาตผ่านๆนะคะ อาจจะให้ คุณครูได้ไปสื่อสารกับนักเรียนเองนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะ เป็นพื้นฐานนะคะ เขาก็จะบอกว่าในพื้นฐานเนี่ยจะปรากฏออกมาทั้งหมด 8 แวว แต่ถ้านักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือไม่ได้ ทำแบบทดสอบไม่ได้ มันจะไม่ปรากฏแววเลยนะคะ ก็คือเด็กก็จะไม่พบแววเลย แล้วก็จะพัฒนานักเรียนไปได้ยากนะคะ แต่ถ้าปรากฏแววแล้วอะค่ะ เราจะใช้การจัดการเรียนรู้ในการเสริมพัฒนาแววของเขานะคะ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก็สนใจโรงเรียนที่จะเป็นแกนนำรับสมัครอยู่นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ก็จะมีการอบรมพัฒนาให้เป็นโรงเรียน ในการส่งเสริมพัฒนานักเรียนตามแนวทางทฤษฎีของพหุปัญญาค่ะ สมมุติว่านักเรียนคนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบ yes ไปทั้งทุกข้อ เพราะว่าจะได้ปรากฏแววของเขาทุกข้อทั้ง 8 ด้านนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็น่าจะทำเป็นในห้องคอมถึงจะสะดวกอะค่ะ คุณครูถามว่าไม่มี paper ให้เหรอที่จะโหลดออกมาไปให้นักเรียนทำอะค่ะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนทำใน paper แล้วคุณครูก็ต้องมาติ๊กให้อะค่ะ มันน่าจะเสียเวลากว่าก็ อาจจะให้พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่าให้มาทำที่คอมเลยนะคะ นักเรียนคนนี้ค่ะ น้องปรากฏแววทั้งหมด 8 ด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แววด้านภาษาของเขาจะได้กี่ดาวนะคะ คือคะแนนเต็มคือ 3 ดาวนะคะ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีจำนวนข้อคำถามก็จะเป็นกลางๆอะค่ะ เป็นความชอบ เป็นพฤติกรรมของเด็กที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ ถ้านักเรียนได้ฝึกได้เรียนรู้วิชาไหนเยอะอะค่ะ เขาได้ทดสอบแล้วว่า เขามีประสบการณ์ในข้อนั้นๆ แล้วเขาชอบอย่างเงี้ย เขาก็จะมีแววด้านนั้น โผล่ออกมานะคะ จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ จากข้อคำถามนะคะ อันจะอยู่ที่แววคณิตศาสตร์นะคะ ก็ลองกด ต่อไปก็เป็น ค่ะ คณิตศาสตร์ก็ไม่พบแววนะคะ เพราะว่าเขา yes น้อยมาก ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในวิชาวิทยาศาสตร์ สมมุติว่าโรงเรียนไม่ได้จัดวิชาวิทยาศาสตร์อะค่ะ ตามหลักสูตร นะคะ เขาก็จะไม่ปรากฏแววด้านนั้น เพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าข้อนั้นน่ะหมายถึงอะไรเงี้ยค่ะ ต่อมาจะเป็นแววทางด้านเครื่องกลนะคะ แบบสอบถามเครื่องกลในภาพรวมๆ บางทีนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจ มัน จะเป็นเรื่องของการเรียนฟิสิกส์นะคะ อยู่บ้างนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์ที่เป็นฟิสิกส์อยู่ ก็อาจจะต้องมีอธิบายเพิ่มเติมนะคะ คุณครูอาจจะต้องช่วยเหลือคอยตอบคำถาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิชาศิลปะนะคะ ก็คือแววด้านศิลปะ อันนี้การได้ยินก็จะเป็นวิชาดนตรีนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด 8 ด้าน การเคลื่อนไหวก็จะไปเน้นที่กิจกรรมที่เกิดขึ้นในการเรียนรู้ในวิชาพละศึกษานะคะ 39 ข้อ โอเคค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นวิชาสังคม วิชาสังคมก็จะเป็นเกี่ยวกับทักษะหรือว่าความชอบในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะคะ ความมีน้ำใจ มีจิตอาสาที่สามารถจะทำงานกับคนอื่นได้นะคะ ก็มาดูค่ะ ก็จะมีดาวเกิดขึ้นปรากฏขึ้นนะคะ แววที่เกิดจะมีดาวไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะจะมีข้อมูลรายงานในส่วนที่เป็นของคุณครูเลยนะคะ ว่านักเรียนคนไหนมีแววด้านไหน เดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่พิมพ์รายงานนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นของนักเรียนนะคะ สามารถนำข้อมูลส่วนนี้ไปใส่ในแฟ้มระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคลได้นะคะ ว่าเขามีแววด้านไหน แล้วโรงเรียนจะต้องส่งเสริมอย่างไรนะคะ ผู้ปกครองจะต้องส่งเสริมอย่างไรนะคะ ก็เป็นข้อมูลส่วนที่จะสามารถพัฒนาต่อไปได้ ถ้าโรงเรียนมีแววนักเรียนที่คล้ายๆกันนะคะ ก็สามารถจัดโครงการกิจกรรมหรือว่าชุมนุมที่สอดคล้องกับแววของนักเรียนส่วนใหญ่ได้นะคะ ก็จะเป็น ต่อยอดการพัฒนาของการเอาระบบมีเทสไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะไปดูคุณครูนะคะว่าหลังจากที่วัดแววนักเรียนเสร็จแล้วอะค่ะ คุณครูจะรายงานนะคะ อย่างไรนะคะ คุณครูก็ไปขอรหัสกับแอดมินนะคะ แอดมินของเราก็จะมีข้อมูลคุณครูนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ขอรหัสผ่านด้วยนะคะ ว่ารหัสผ่านคืออะไร ค่ะ แอดมินก็จะให้รหัสมานะคะ ซึ่ง ได้รหัสมาแล้ว แล้วก็ดูว่ามีนักเรียนกี่คนเข้ามาทำแบบทดสอบ อันนี้จะเป็นคุณครูอภิญญานะคะ ได้รหัสมาแล้วก็จะเข้าไปทำนะคะ ไปดูว่ารายงาน มีหน้าปกให้เรียบร้อยสวยงาม มีบทวิเคราะห์บทสรุปให้นะคะ ว่า นักเรียนในชั้นเรียนของเราที่คุณครูประจำชั้นน่ะ สมมติว่าถ้ามีเวลาว่างในการโฮมรูมอ่ะ ควรจะโฮมรูมเข้าไปในทิศทางวิชาไหนจากด้านพหุปัญญานะคะ เป็นการวิเคราะห์ ในเพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนนะคะ มีวันด้วยนะคะว่าทำข้อมูลวันไหนรายงานวันไหน มีหน้าปกให้เรียบร้อย มีคำนำให้เรียบร้อยนะคะ สวยงาม มีข้อมูลนักเรียน แต่ว่าอันนี้นักเรียนก็คือยังไม่ทำเสร็จนะคะ แต่ว่า ถ้าเติมเสร็จแล้วก็จะเป็นเล่มรายงานที่สมบูรณ์ค่ะ เรียบร้อย ปริ้นได้นะคะ แนบบันทึกข้อความแล้วก็สามารถนำเสนอเพื่อ รายงานนะคะ ไปให้สถานศึกษาไปจัดโครงการกิจกรรมที่เหมาะสมได้ต่อเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับนะคะ นักเรียนบางคนนะคะ ที่มีปัญหา เช่น ในวันนั้นนักเรียนอาจจะกรอกข้อมูลไม่สำเร็จ หรือต้องการที่จะวัดแววใหม่ ในครั้งแรกยังไม่เกิดแวว อยากจะวัดแววใหม่จะทำยังไงนะคะ คุณครูก็เข้าไปที่ในระบบนะคะ ส่วนที่เป็นของ คุณครูนะคะ จากนั้นก็ เข้าไปดูข้อมูลนักเรียนที่คุณครูประจำชั้นเข้ามานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็คลิกล้างข้อมูลนะคะ นักเรียนก็จะวัดแววใหม่ อันนี้ไม่คลิกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นของลูกๆของคุณครูบีนะคะ วัดแววเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่ายกตัวอย่างว่าคุณครูก็สามารถกดได้ ตามนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับระบบวัดแววนะคะ มีเทส ค่ะในส่วนของกำหนดการของโรงเรียนนะคะ ทุกโรงเรียนนะคะต้องดำเนินการคัดกรองนักเรียนป.3 ถึงม.3 นะคะ ในห้วงก่อนเดือนสิงหาคมนะคะ โดยสามารถนะคะดูแผนปฏิทินดำเนินการได้ตามนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเข้าไปคัดกรองระบบหรือดาวน์โหลดข้อมูลได้ที่ Google Site ของเรานะคะ หรือช่องทางการติดต่อนะคะคือ LINE นะคะ สามารถสแกน QR Code จะมีคณะทำงานคอยตอบคำถามค่ะ ขอบพระคุณโรงเรียน